ทำไมเยอะแยะไปหมด
เจริญสุขเถอะลูกสุนันทา
หม่อมฉันสุนันทา
ยอดรักของแม่
ถวายพระพรพระบิดาและพระมารดาเพคะ
เช่นเดียวกันลูก
แม่ภูมิใจยิ่งนัก เจ้ายิ่งโตเป็นสาว เจ้าก็ยิ่งสวย แล้วแถมยังเรียบร้อยอีกนะลูกนะ
ก็ได้พระมารดานั่นแหละเพคะที่คอยอบรมสั่งสอน
สุนันทา ที่พ่อเรียกขานให้ขึ้นเฝ้า ก็เนื่องด้วยบัดนี้พระคู่มั่นของเจ้าบุญยฤทธิ์ เขาเสด็จมาถึงพระนครขุขันธ์ พ่ออยากจะให้ลูกทั้งสอง ได้ทำความรู้จักสนิทสนมกันเอาไว้ก่อน นี่ก็คือบุญยฤทธิ์พระคู่มั่นของเจ้า แล้วนี่ก็คือสุนันทาพระราชธิดาของพ่อ
หม่อมฉันสุนันทา
ทำความรู้จักกันเอาไว้
ทำความรู้จักกันไว้เถอะลูก
ถวายบังคมเพคะ
เต็มไปหมดเลย เยอะไปหมด ราชรถ จะเหยียบหมาอยู่แล้ว ราชรถ ใจเย็นพี่อยากใจเย็น
พ่อท่าน
เป็นยังไง
เอ๊ะ
นี่พระน้องสุรธาเหรอ
ลูก หน้าตาหล่อเหลาเอาการนะลูกนะ
นี่แหละน้องสุนันทา
เสด็จแม่ก็ทรงตรัสอะไรก็ไม่รู้
มารวิกา พี่ว่าเรานั่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นไม้ตอขวางเขาหรือเปล่าเนี่ย
อะไร ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอราชรถ ว่านิ้วเดียวนิ้วเดียว โอ้ก็จะ5 นิ้วเลย
งาม สม ชม น้องสาว
นางสนมหรือหมอนวดเนี่ย
ถูกใจเรา งามรื่น
แผงเลย
ชื่นกระมล เพียงได้พบเนอ ได้ยน
สวยนะพี่ค่ะ
เหมาะสมกันอย่างกิ่งทองใบหยก
ถูกใจ จอมคน
สวยติดแม่
งามยิ่ง เหนือ
ลูกเขยก็หล่อเหมือนว่าที่พ่อตา
สี่คนใช่หมอนวดไหมพี่
สนมสนม
น้องท่าน
เย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ค่ะ
บุญยฤทธิ์ลูกพ่อ ใจเย็นๆไว้ก่อนลูก
แหมเคลียร์เลย
มันเป็นธรรมดาด้วยพระราชธิดาแห่งพ่อ
เดี๋ยวพ่อท่าน
อ้าวลูก
แหม
เอ๊ะเดี๋ยว
เขินอะไรขนาดนั้น
แม่มึง
ใจหายหมดเลยเพคะ
ลูกเขยเราไม่ลุกลี้ลุกลนเหลือเกิน
หม่อมฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันแล้วเพคะ
แล้ว พ่อท่าน อายุมัน22แล้วไม่อยากจะคอยแล้วเมื่อไหร่จะแต่งสอง
เท่าไหร่นะ อะไรนะ
22อ่ะลูก
22สาบานได้
มึงจะถามทำไม
อยากจะรู้
ออกซีดีดีกูไม่เหลือ18
อุ้ยเธอดูลักษณะคู่มั่นน่ะจะเป็นคนใจบุญอุตส่าห์พาหมามาด้วย หมาบ้านมึงจะหล่อขนาดนี้ ติดตาเพชรด้วย
ลูกทั้งสองทำความรู้จักกันไว้ก็ดีแล้ว สืบต่อไปในภายภาคหน้า เจ้าทั้งสองจะต้องเข้าพิธีสยุมพร ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน พ่อให้เวลาอีกเพียง15 วันเท่านั้น
โอ้ยโล่งใจ
ลงพระราชพิธีก็จะสำเร็จขึ้น
นึกว่า15 ปี
เจ้าพร้อมที่จะเข้าพิธี อภิเษกสมรสไหมลูก
พร้อมไหมลูก
สุดแล้วแต่พระทัยของพระบิดาและพระมารดาเถิดเพคะ
ตามใจพ่อแม่ด้วย
แต่พระองค์เพคะ หม่อมฉันเองก็ยินดี
มีอะไรหรือ
ที่เจ้าพี่เองเสด็จมายังแผ่นดินขุขัน หากสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้
อุ้ยพูดจา
แต่เสด็จพ่อเพคะ
มีอะไรเหรอ
เป็นยังไงซะละฉันสมกันเหลือเกิน
เมื่อคืนนี้ หม่อมฉันสุนันทา
ทำไมล่ะลูก
นิมิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จึงจะขออนุญาต ไปกราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ท้ายวังนะเพคะจะทรงอนุญาตให้หม่อมฉันไปนะเพคะ
สุนันทา ถ้าสิ่งนั้นนะทำให้ลูกนั้นนะ สบายใจขึ้นมาได้ แม่นั้นนะก็จะอนุญาตนะลูกนะ และพระองค์นะเพคะจะอนุญาตลูกหรือเปล่า
จำเอาไว้นะลูกนะ คำโบราณท่านว่าเอาไว้ ชายจะบวช หญิงจะเข้าพิธีวิวาห์ ก็มักจะเกิดมารมาผจญอยู่ร่ำไป การครั้งนี้พ่ออยากจะไหว้วานพ่อบุญยฤทธิ์ จงช่วยเป็นองครักษ์ดูแลพระคู่มั่นของเจ้า อย่าได้ให้เกิดอันตราย ลูกจะรับภาระหน้าที่นี้ได้ไหม
ท่านพ่อจงวางใจเถิดข้าพเจ้าบุญยฤทธิ์นั้นจะเป็นเงาตามตัวพระน้อง ไปที่ไหนนั้นจะมีบุญยฤทธิ์ไปด้วย
ถ้าเช่นนั้นพ่อกับแม่ก็สบายใจ ขอให้ลูกทั้งสองเดินทางโดยปลอดภัย ส่วนมารวิกา
สุนันทา อีกไม่กี่เพลาเจ้าก็จะอภิเษกสมรสแล้ว รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูกนะแม่เป็นห่วงรู้หรือเปล่า
หม่อมฉันจะจดจำทุกคำที่พระมารดาสอนเพคะหม่อมฉันทูลลาเพคะ
จ้ะ
แม่มึงไปเหอะ
ไม่ต้องห่วงไม่อาจะดูแลให้
เราไปทางนี้แม่มึง ผ่านมากี่ปีพ่อก็ยังไม่เบื่อนะแม่นะไปเถอะนะแม่ นะแม่ไปเหอะ แม่ไม่ต้องไปอายใครเขาหรอกนะ
แจ๋วเลยไม่ค่ะอย่าเพิ่งกลับเมืองนะ
ไม่กลับหรอก
แหม
ไป
นางสนมเต็มไปหมดเลย ไปเถอะ
เร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ไปเถอะไปยะ
ครวนคนึง ถึงยอดมิตร เคยชิดไกล มาทิ้ง ไว้ เมียลูก ทุกข์ อยู่หลัง ครวนสะอื้นฝืนสำเนียง เพียงลำพัง น้ำตาลัง รินหยด รุดราใจ สองแม่ลูกพ้นผ่าน การเวลา ดวงชะตา ไม่ถึงคาดให้หวาดไหว โอ้บุญรอดยอดนักสู้ ผู้เกลียงไกล แม่วางไว้ ใช้สิทธิ์เนื้อ
ถึงยังอ่ะ
พิชิต
ถึงบ้านแล้ว
ไกลมากเลยนะเนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวสิบุญรอด นายจะเดินให้กว้างตีวงกว้างมาทำไมเหนื่อยด้วยเมื่อยด้วย
แม่
คุณรอด
แม่ ลิเก
บุญรอดนี่ใครอ่ะ
แม่
แม่นายเหรอ
ใช่
อุ้ย แม่นาย ไอ้นี่กว่าแม่นายอีกนะ
แม่ แม่เขามีผัวตั้งแต่เด็กๆ
แม่หวัดดีจ้า
เพื่อนเหรอลูก
เพื่อนครับ
เพื่อนครับ
บุญรอดของแม่โตเป็นหนุ่มแล้วจริงๆทำไมถึงคบเพื่อนลักษณะนี้ล่ะลูก
และลักษณะอย่างเงี้ยเคยเป็นผัวแม่มาก่อนเหรอ แม่ถึงโกรธจัง
ผมแม่อยู่กับบุญรอดมา27 ปีเท่าอายุแม่แล้วนะ
แม่บุญล้ำมาก็รักแม่เหมือนกันถึงแม่จะไม่ใช่แม่ของบุญล้ำบุญเหลือบุญกูจะชื่อบุญอะไรแน่เนี่ย
บุญอะไรก็
แล้วแต่จะเลือกเลย
บุญเหลือมั่งไม่เหลือมั่งแม่ช่วงเนี้ย
น่าจะไม่เหลือว่าลักษณะ บุญรอด
ครับแม่
เรียนวิชาจบแล้วใช่ไหมลูก
ครับ บุญรอดตั้งใจมานานนักว่าเมื่อเรียนวิชาจบ กลับมาพบแม่ บุญรอดอยากจะรู้ความจริงว่า สาเหตุที่พ่อตายเพราะอะไรครับแม่
บุญรอด
พ่อ
เมื่อคราครั้งนั้น
แม่มันบอก
เขาบอกกันเองแหละ
เมืองของเราเกิดศึกสงครามขึ้น และที่กลางสนามรบ แม่ได้วิ่งขวางดาบเพื่อช่วยชีวิตพ่อ ที่กำลังถูกศัตรูกำลังโถมฟันแทง
เหมือนสีสุริโยไทยเลยว่ะ
แต่ผลสุดท้ายแม่ก็ยื้อชีวิตพ่อของลูกไว้ไม่ได้ เพราะด้วยเวลานั้นแม่มีบุญรอดอยู่ในอ้อมกอดของแม่ ไหนจะชีวิตลูก ไหนจะชีวิตผัว ผลสุดท้าย แม่ก็มีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อเสียชีวิตพ่อของลูกไป ด้วยน้ำมือของไอ้เอกทัต แห่งเมืองขุขันธ์ไงลูก
ไอ้เอกทัต แม่
เอกทัตนะจำไว้นะ คำว่าเอกทัต ฆ่าพ่อเพื่อนเรา
ไอเอกกับพระเอกไอทัศกับตัวโกง
ระวัง
แต่แม่มีบุญรอดแม่ก็อยู่ได้
ได้ฟังคำแม่ที่เล่าบอกเหมือนเข็มมาตอกที่กลางใจ มึงทำความผิดไม่คิดพอชีวิตของพ่อจึงเกิดภัย มึงยกแกงมาแย่งเมืองมึงทำโตเคืองมาจากไหนไอ้พวกชาติสิงกระทิงป่า กูจะไปล่ากูจะไปไล่ จะอยู่ในดงหรือพงไพร เงยได้เห็นกัน
บุญรอด
กูจะไปฆ่ามึง
ไปไหน
บุญรอด
อย่านะบุญรอด อย่าไปลูกมันอันตราย
แม่
อย่าไปนะลูก
บุญรอด
มันจะไปฆ่าไอเอก
แม่
บุญรอด
ทัต
ตั้งสติกันสิเว้ย
ฟังแม่ แล้วตั้งสติให้ดีๆ แม่รู้ว่าบุญรอด มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้ใคร แต่ลูกอย่าลืมสิ ถึงแม้ว่าลูกจะมีพละกำลังเหนือคนอื่น มีฝีไม้ลายมือไม่ด้อยกว่าใคร แต่ตัวคนเดียวจะไปสู้กับทหารนับหมื่นนับแสน
มีฉันด้วย
ลูกจะรอดมาได้ยังไง เอาอย่างนี้ถ้าลูกอยากจะแก้แค้นแทนพ่อ แม่จะพาบุญรอดขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์ ขอกำลังเขาไม่มากก็น้อยยังดีกว่าไปตัวคนเดียวนะลูก
ครับแม่
เจ้าอะ
แต่บุญรอดในวิชามาครั้งนี้ ตั้งใจเอาไว้ว่าไอ้ผู้ใดก็แล้วแต่ที่มันฆ่าพ่อบุญรอดจะไปเอาชีวิตมันคืนมา
ถ้าอย่างนั้นไปกับแม่
แม่ไม่ต้องห่วงหรอกยังมีฉันอีกสองคนไปเพื่อน
น้ำตาตกอกสะเทือน มาอยู่บนเรือนหอร้าง ประสาทสมอง ทั้งสองข้าง ผมแทบจะคลั่งบ้าบอ คนอกหัก ใครเล่าจะลืม จำเป็นต้องดื่ม น้ำจันทร์ คิดมาก จริงตัวฉัน นี่เมียแปรผัน ไปหนอ นี่เมียจะดี หรือเมียจะชั่ว รู้ไหม ว่าผัว ยังรอ หลายปีผ่านไป ฉันเฝ้ารอ อยู่ณสถานที่นี้ มีเพียงแต่น้ำจันทร์เท่านั้นที่เป็นเพื่อนฉันตลอดเวลา
ลูกเนี่ยเขาจะรับแต่เพื่อนลูกเนี่ยเขาจะรับหรือเปล่าแม่ไม่รู้
ไม่น่าจะให้มายุ่งยาก
เฮ้ย แม่เขาจะเอากูมาเป็นทหารด้วยเหรอ
มึงเป็นวันเดียวมึงก็ปลดเกษียณนั่นแหละ
หม่อมฉันอุ่นเรือนขึ้นเฝ้าเพคะ
มึงจะเครียดอะไรนักหนา
ว่ากูทั้งคืนเลยพวกอันนี้
อุ่นเรือน เจ้าขึ้นเฝ้าเรา ด้วยเหตุใดกัน จริงอยู่ เจ้าเจ็บ เราก็เจ็บใช่น้อยกว่าเจ้าเช่นกัน มีกิจใดกันเล่า
การมาขึ้นเฝ้าของพระองค์ และคำพูดของพระองค์ก็เหมือนตอกย้ำหัวใจของหม่อมฉันให้เจ็บ แต่หม่อมฉัน คิดว่าเวลานี้หม่อมฉันมีหมอรักษาแล้วเพคะ เพราะว่าหม่อมฉันไม่ได้มาตัวลำพังคนเดียว
เฮ้ย
หม่อมฉันพาลูกชาย
เจ้าอยู่คนเดียวไม่กลัวผีนะวะ
ซึ่งเป็นสายเลือดของขุนรุ่ง
ทหารไม่มี
เรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนจนจบ พร้อมที่จะมารับใช้ชาติแทนพ่อของเขา บุญรอด
ครับแม่
กราบบาทพระองค์ท่านสิลูก
ถวายบังคมพระยะค่ะ
เจ้ายังหนุ่มอยู่เลยนะ
นี่เหรอวะ ไอ้บุญรอด ที่แม่เองเคยปรารภปานักหนา ว่าส่งไปเรียนวิชา อยู่ยังสำนักดาบที่ครูมีฝีมือ ยากนักที่ใครจะต่อกร ข้าดีใจ ที่เองมาพร้อมด้วยแม่เอง แต่ถึงฝีไม้ลายมือที่เองจะเรียนจบมานั้น มันจะเก่งกาจสักเพียงใด แต่ณบัดนี้ มันก็สายไปซะแล้วไอ้บุญรอด
โลกมนุษย์ เป็นสัจธรรม ทุกอย่างต้องเกิดจากการเริ่มต้น อันด้วยว่าพระองค์ พ่ายแพ้สงครามเมื่อครั้งอดีต จนเสื่อมเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่คิดที่จะเริ่มต้น พระองค์เป็นผู้นำ กลับปล่อยเวลาให้ผ่านไปวันๆมันถึงได้สายเกินแก้ ขอโอกาส ให้ข้าพเจ้าสักครั้ง จะขอไปกอบกู้เอาศักดิ์ศรี และแก้แค้นแทนบิดาเมื่อครั้งเมืองแตก
ชอบใจหรือซ้ำเติมวะ
หน้าขันซะยิ่งนัก เด็กเยี่ยงมึงปากยังมิสิ้นกลิ่นน้ำนม จริงอยู่ ว่าพ่อมึงเนี่ยคือเสือ มึงก็คือลูกเสือ แต่มึงคิดดูไอ้บุญรอด ภายในแผ่นดินนี้ไอ้ขุนรุ่งมีฝีมือเป็นที่สุด ยังต้องพ่ายซึ่งโดยทัพ นับภาษาอะไรกับไอ้เด็กอ่อนหัดเยี่ยงมึงที่ไร้ซึ่งประสบการณ์ ดังจะเอาทหารของกูที่มีอยู่น้อยนี่ไปตายเสียเปล่าๆไอ้บุญรอด กูขอบใจในความหวังดีของมึง แต่เปรียบมึง ก็เป็นแค่แสงสว่างที่น้อยนิด เพราะฉะนั้นแล้วล่ะก็ มึงจงนำแสงสว่างของมึงกลับไปบ้าน ไปอยู่กับแม่ของมึง ไปหาลูกหาเมียให้อยู่สุขสบาย อย่าได้เอาชีวิตของมึง มาสิ้นมาทิ้งเยี่ยงพ่อมึงเลยไอ้รอด
เฮ้ย
บุญรอดเฮ้ย พระองค์ท่านนะ
ไอ้เจ้านะเฮ้ย
มึงตั้งสติมึงสิไว้เพื่อน
นี่หรือผู้นำของแผ่นดิน
จะเอาเราตายไปด้วยเปล่า
หาได้สร้างสรรค์ด้วยความคิดและเจรจาไม่
เฮ้ยหลุมแม่งเลยไหม
เฮ้ย
ท่านเพียงแต่เสพสุรายาเมา
หมาหมู
ปล่อยเวลาให้ผ่านไป ไม่คิดแก้ไข หมากลุกยังต้องคิด แล้วหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร ถ้าหากว่าท่าน ไม่คิดที่จะเริ่มต้น
ห้ามมันด้วย
แล้วเมื่อใด จะกู้อิสรภาพ เอาบัลลังก์กลับคืนมาได้
บุญรอด หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าไม่รู้เหรอ ว่าฟ้าสูง แผ่นดินน่ะต่ำ แม่เลี้ยงลูกมา แม่ไม่ได้หวังให้ลูกเป็นคนก้าวร้าว แม่ต้องการให้ลูกเป็นคนเคารพผู้ใหญ่ โดยเฉพาะพระองค์ท่าน หรือว่าการที่แม่เจ็บทุกวันนี้ มันยังไม่พอเหรือบุญรอด บุญรอดถึงจะสร้างความเจ็บช้ำให้แม่อีก หรืออยากจะให้แม่ตายตามพ่อไปอีกคนหนึ่ง
อภัยให้ลูกด้วยเถิดแม่ ลูกเพียงต้องการ อยากจะแก้แค้นแทนพ่อ เพื่อเอาบัลลังก์กลับคืนมา ทดแทนหนี้บุญคุณ ของแผ่นดิน ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้าจักต้องด้วยอาญา แม้นความตาย ก็หาได้หวั่นไหวแม้สักนิดไม่ แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะต้องอาญา ขอให้ข้าพเจ้า ได้เดินทางด้วยตัวคนเดียว ดาบเล่มเดียว โดยขอไปตายด้วยดาบของศัตรู ดีกว่าอยู่อย่างชาติเอกราช
มธุรสวาจาของเจ้า มันทำให้ข้าได้คิด เอาเถิดบุญรอด ในเมื่อเจ้ามั่นใจในฝีมือ ถึงมาดแม้ว่าเจ้าจะเป็นเพียงเหมือนแสงหิ่งห้อยเพียงริบหรี่ ที่ส่องประกายอยู่ภายในเขตสุวรรณภูมิ เอา ถ้าเจ้ามั่นใจในฝีมือแล้วไซ จงนำไพร่พลที่เหลือ ที่มีอยู่น้อยนิด กอบกู้เอกราชคืนสุวรรณภูมิ ถ้าหากมาดแม้นว่าเจ้ามีชัย ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้น
เอาแล้วเฮ้ย ขอพระทัยพระเจ้าข้าพระองค์ไปบุญรอด
แม่ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะและบุญรอดจะรีบกลับมา
ไม่ต้องห่วงอะ
บุญรอดสัญญานะลูกต้องระวังตัว
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ครับแม่
กลับมาหาแม่
พี่จ๋า เร็วเข้า เดี๋ยวสายไปกว่านี้ แดดมันจะร้อน
ไม่ไกลอยู่แถวนู้นเลยไปค้าเดินไปนิดนึงอะ
ไม่ไกลใช่ไหม
รีบเสด็จเร็ว ไม่หายไปไหนหมดล่ะ
เร็วเข้า ถึงไหนถึงกันไม่ต้องห่วง เราเป็นเพื่อนกัน เฮ้ย
ไปเถอะพี่
คล้ายๆมีคนเดินผ่านทางนี้เว้ยหลบๆเร็ว
ใกล้ถึงแล้ว ตัวก็โต เดินช้าจังเลย
หลบ
เดียวก็ถึงแล้ว
องค์หญิงเพคะ
นี่ มีที่นี่ที่เดียวไงเดินจนเมื่อยแล้วนะ
แอบด้วย
ให้พวกอะไรวะเนี่ย
ที่นี่ใช่ไหม
แน่นอน
ทำเป็นแม่ค้าปากตลาดทำให้เสียไอ้แซกกันหมด
ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว
นี่ว้ายตายแล้วหล่อน ทีหลังเดินเดินเบาๆหน่อยทำไมอ่ะลายกระโปรงหล่อนกระเด็นใส่หน้านางนี่แล้วเนี่ย